สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาส่องหุ้นอีก 1 ตัวครับ นั่นก็คือ TNP หรือบริษัทธนพิริยะจำกัดมหาชน เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันเลยครับใน Time Frame Month สำหรับ TNP เนี่ยเข้าตลาดมานะช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนของปี 2015 ครับ เมื่อเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยราคาช่วงแรกเนี่ยก็เป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงที่ราคาของเขาเป็นขาขึ้นเนี่ย ราคาเนี่ยเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดของเขาเลยนะ อยู่ที่ประมาณ7บาท10 สตางค์ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมของปี 2021 จากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาณโซนปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าช่วงที่ราคาของเขามีการย่อตัวลงมาณโซนปัจจุบันเนี่ยราคาลงมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จากไฮที่สูงที่สุดครับลงมาจนถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดณโซนปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 65% โดยส่วนตัวผมมองว่าราคาของเขายังลงมาไม่เยอะนะครับ สำหรับราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ3บาท26 สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคา3บาท26 สตางค์เนี่ย ราคานี้นะครับอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้าน ผมคงจะตี Fibo ใน time frame มันนี่เลยนะครับ เนื่องจากก็เห็นจุดที่มีนัยสำคัญเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดนะครับ ผมจะใช้ Fibo แบบ retracement แล้วก็จะลากแบบขาลงครับ โดยใช้ high ของแท่งนี้เลยที่ราคา7บาท10 สตางค์ซึ่งเป็น high ที่สูงที่สุดของเขานะ แล้วก็จะใช้ low ของแท่งนี้นะครับที่ราคา4บาท98 สตางค์ซึ่งเป็น low แรกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคาของเขาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาเนี่ยราคาเนี่ยลงมาตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อเจอเส้นนัยยะสำคัญเนี่ยเขามีอาการยังไงนะครับ เราอาจจะไปดูใน time frame week ก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะดูจุดที่เขาเนี่ยมาย่ำหรือจุดที่ เขามา ชนแล้วก็มีนัยยะสำคัญเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดนะ สังเกตได้ว่าราคาเนี่ยเมื่อลงมาชนแถวๆเส้นนัยยะตรง4บาท98นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอาการย่ำก่อนนะครับแถวๆนี้นะก็จะมีอาการย่ำก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อราคาเนี่ยหลุดแถวๆเส้นนัยยะตรงราคา4บาท98 สตางค์เนี่ยลงมานะครับ ก็ลงมาชนแถวๆเส้นนัยยะลบ 38.2 ที่ราคา4บาท18 จากนั้นเนี่ยราคาก็ลงมาย่ำอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อเส้นระยะตรงลบ 38.2 เอาไม่อยู่เนี่ยราคาก็หลุดลงมานะครับ จากนั้นเนี่ยราคาก็เหมือนจะพยายามกลับขึ้นไป test นะครับตรงนี้ และพอไม่ผ่านทีนี้แน่นอนว่าโอกาส 90% นะครับ ทั้งลงและขึ้นในกรอบนี้เนี่ยมีโอกาส 90% ราคาก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะลบ 61.8 จากนั้นเนี่ยตรงเส้นระยะลบ 61.8 เอาไม่อยู่ ทีนี้ก็เหมือนจะหลุดลงมาแล้วก็มีการกลับขึ้นไป test และแน่นอนว่าหากใครเป็นสาย Fibo นะครับก็คงจะมารอแถวๆเส้นระยะตรงลบ 61.8 ผมมองว่าน่าจะได้เป็น1ช็อตนะครับ เนื่องจากราคาเนี่ยเมื่อผ่านเส้นระยะลบ 61.8 ไปก็ขึ้นไป test แถวๆเส้นระยะลบ 38.2 นะครับ สังเกตได้ว่าพอไปชนแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้ไม่ผ่านนะมันเป็นการเทสนะครับอยู่ประมาณครั้งที่3นะพอครั้งที่3ไม่ผ่านทีนี้เนี่ยหลุดลงมาแถวๆเส้นระยะลบ 60.8 แล้วก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะลบ100นะครับที่ด้านล่างเลย พอลงมาชนเสร็จเนี่ยสังเกตได้ว่าก็จะมีอาการย่ำอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเอาอยู่นะครับตรงเส้นระยะลบ100เนี่ย ราคาก็กลับขึ้นไปเทสแถวๆเส้นระยะลบ 60.8 อีกครั้งนะครับ แถวๆนี้เนี่ยผมมองว่าราคาเนี่ยน่าจะไปชนนะครับหลายครั้งแล้วนะสังเกตได้ว่าณปัจจุบันเนี่ยราคาไปชนนะครับแถวๆเส้นระยะลบ 60.8 แล้วไม่ผ่านพอไม่ผ่านเนี่ยทีเนี้ยราคาเนี่ยหลุดลงมานะตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ระหว่างเส้นระยะ ลบ 60.8 นะครับที่ราคา3บาท68สตางค์กับเส้นระยะ ลบ100นะครับที่ราคา2บาท88สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาณปัจจุบันเนี่ย3บาท26สตางค์เนี่ยราคานี้ถูกแพงยังไงนะครับน่าสนใจไหมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงบการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กัน ในส่วนของข้อมูลหลักทรัพย์ครับ TNP หรือบริษัทธนพิริยะจำกัดมหาชนนะครับลักษณะธุรกิจของเขาเนี่ย TNP ประกอบธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภค ที่ไม่รวมอาหารสดนะครับภายใต้ชื่อธนพิริยะ ปัจจุบันเนี่ยมีสาขารวมทั้งสิ้นนะครับ45 สาขา แบ่งออกเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต44 สาขานะครับและ ศูนย์ค้าส่ง 1 สาขานะครับลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของหัวใจหลักกันครับเรื่องของงบการเงิน สำหรับงบการเงินครับเป็นงบไตรมาส 3 ของปี 67 สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 ล้านหนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ358 ล้านถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์สำหรับหนี้สินตรงนี้ผมมองบวกครับ สำหรับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,100 ล้าน สำหรับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะเนื่องจากส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว รายได้รวมครับไตรมาส 3 ของปี 67 อยู่ที่ประมาณ 2,100 ล้านนะครับ กำไรสุทธิครับไตรมาส 3 ของปี 67 อยู่ที่ประมาณ 134 ล้าน ถ้าดูจากกำไรสุทธิเนี่ยก็มีปี 64 นะครับที่ ดูโดดเด่นนะครับ ที่ดูโดดเด่นที่สุดนะ ส่วนปี 65 เนี่ยลดลงนะครับจากปี 64 จากนั้นเนี่ยปี 66 ก็เพิ่มขึ้นจากปี 65 เล็กน้อยนะครับ สำหรับปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะต้องรอลุ้นนะครับสำหรับไตรมาสสุดท้ายนะ สำหรับมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ประมาณ 2,500 ล้านครับ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 1,100 ล้านเนี่ยผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับณปัจจุบันแล้วก็มูลค่าของเขาโดยประมาณอยู่ที่ 1,100 ล้านนะครับแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ก็ 2,500 ล้านนะครับส่วนตัวผมยังมองว่าราคายังแพงอยู่นะ เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กนะครับเราซื้อแพงกว่าเจ้าของเนี่ยประมาณ 2.2 เท่า แล้วก็มูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ประมาณบาท 43 สตางค์นะครับ เราซื้อตอนนี้ก็3บาท26บาท 43นะครับอยู่โซนไหนนะบาท 43 ก็อยู่แถวๆใต้เส้นระยะลบ 160.8 ด้านล่างนี้นะครับแถวๆโซนนี้นะสำหรับอัตราส่วนเงินปันผลหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลนะครับผมมองว่าน้อยไปหน่อยเนาะเพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็ชอบเกิน 3% ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสิทธิประโยชน์กันครับสำหรับสิทธิประโยชน์ครับ การจ่ายปันผลของเขาก็จะจ่ายปีละ2ครั้งนะครับสำหรับเงินปันผลของเขาเนี่ยมาจากกำไรสุทธิล้วนๆเลยนะตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเนาะผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับสำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยถ้าดูจากหน้าเว็บนะครับอยู่ที่ประมาณ 27% ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะอยู่ที่ประมาณ 23% ถ้าดูข้อมูลนะครับทั้งจากหน้าเว็บนะฮะแล้วก็จากในสตรีมมิ่งเนี่ยก็ต้องถือว่ามีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับรายใหญ่ครับถือในนามบุคคลนะครับอยู่ที่ประมาณ 30% นะแล้วก็มีในส่วนของบุคคลที่นามสกุลเดียวกันเนี่ยถืออยู่ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะหลายท่านนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงครับในส่วนของข้อมูลจาก fact sheet นะครับเรื่องของงบกระแสเงินสดครับในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า TNP เนี่ยมีการลงทุนนะครับอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็สำหรับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ 0.3 เท่าก็ต้องถือว่าหนี้สินของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับจากกราฟนะครับแล้วก็เรื่องของงบการเงินนะผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยที่3บาท26สตางค์เนี่ยยังคงเป็นราคาที่อยู่ในโซนที่แพงอยู่นะครับเนื่องจากจุดที่1เลยก็เรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,500 ล้านนะครับเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 1,100 ล้านเนี่ยผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ 1 ส่วนจุดที่2ครับก็เรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีครับอยู่ที่ประมาณ1บาท43สตางค์ เราซื้อตอนนี้นะครับก็3บาท26สตางค์นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อแพงกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นจุดที่2ในความคิดส่วนตัวครับสำหรับสายสะสมอย่างผมก็อาจจะต้องรอก่อนนะครับณตอนนี้นะ สำหรับสายเทคนิคครับณราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ3บาท26สตางค์ซึ่ง อยู่ระหว่างเส้นระยะลบ 61.8 ที่ราคา3บาท68สตางค์กับเส้นระยะ ลบ100นะครับที่ราคา2บาท88สตางค์ สำหรับสายเทคนิคเนี่ยผมมองว่าควรที่จะรอก่อนนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าราคาแนวรับเนี่ยก็คงจะเป็นแถวๆเส้นระยะลบ100นะครับที่ราคา2บาท88สตางค์ ผมแนะนำว่าสำหรับสายเทคนิคเนี่ยควรที่จะรอดูก่อนนะครับให้เขาเลือกทางก่อนนะว่าเขาจะลงมาแถวๆเส้นระยะลบ100นะครับที่ราคา2บาท88สตางค์ให้เรารับหรือเปล่านะครับ หรือเขาจะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะ ลบ 61.8 ที่ราคา3บาท68สตางค์ณตอนนี้เนี่ยควรที่จะมารอแถวๆนี้นะผมมองว่าควรที่จะรอดูแถวๆนี้นะครับที่เส้นระยะลบ100ที่ราคา2บาท88สตางค์ถ้าเขาลงมานะครับ แล้วก็มาย่ำได้นะแถวๆเส้นระยะลบ100เนี่ย แล้วก็ไม่หลุดนะผมมองว่าก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะ ลบ 61.8 อีกครั้งนะครับที่ราคา3บาท68หรือถ้าราคาเนี่ย นะครับ ไม่ลงมานะครับ มีการกลับขึ้นไปนะแถวๆเส้นระยะลบ 61.8 ที่ราคา3บาท68สตางค์ ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ถ้าราคากลับขึ้นไปย่ำได้นะครับที่เส้นระยะลบ 61.8 ที่ราคา3บาท68สตางค์เนี่ยก็ต้องถือว่า ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับเนื่องจากถ้าย่ำได้เนี่ยแล้วไม่หลุดเนี่ยผมมองว่าก็มีโอกาสเจอกันนะครับแถวๆเส้นระยะลบ 38.2 ที่ราคา4บาท18สตางค์ตรงนี้นะครับ ซึ่งในกรอบนี้ทั้งขึ้นและลงเนี่ย มันมีโอกาส 90% นะครับผมมองว่าควรที่จะรอดูก่อนนะครับณปัจจุบันสำหรับ TNP ครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีหุ้นตัวไหนนะครับอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็ลองส่งเข้ามานะครับทางคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้อีกเช่นเดิมนะครับ และในส่วนของการวิเคราะห์ครับหากไม่ถูกใจก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับช่องยังไงผมก็ต้องขอฝากช่องอีกเช่นเดิมนะครับหากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ